กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตีซี้ตีสนิทกันแล้วล่ะค่ะ นักแสดงที่มากด้วยความสามารถอย่างนุ่นศิรพันธ์ก็ถือว่าเป็นดาวอีกหนึ่งดวงนะคะ ที่มีฝีมือการแสดงที่เยี่ยมยอดเอามากๆค่ะ หลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเส้นทางในวงการของเธอนั้นเป็นมาอย่างไร เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปทำความรู้จักนุ่นศิรพันธ์กันก่อนดีกว่าค่ะ ศิรพันธ์วัฒนจินดาหรือนุ่นแจ้งเกิดจากเวทีดัชชี่เกิร์ลจบวิศวกรรมจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ และผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกที่สร้างชื่อเสียงและทำให้ทุกคนรู้จักนุ่นศิรพันธ์มากขึ้น นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทค่ะ
เพื่อนผมคนนี้ชื่อดากันดา
ดา กานดา
เราซี้กันมาก เรากินด้วยกัน นอนด้วยกัน ถึงเพื่อนทางนี้จะน่ารักมาก ผมก็ยังคิดถึงเพื่อนอีกคนอยู่ดี แต่คงเป็นความคิดถึงเพียงครั้งเดียว ถ้าแกอยากให้ฉันไปไกลๆนะเว้ย ก็บอกมาไม่ต้องลงทุนขนาดนี้
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น
และผลงานภาพยนตร์เรื่องต่อมาของเธอก็คือภาพยนตร์แนวสยองขวัญเรื่องเป็นชู้กับผีที่เข้าฉายในปี 2549
ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันไม่อยู่ที่นี่แล้ว
และภาพยนตร์สยองขวัญอีกเรื่องที่ทำให้คนดูต้องขนหัวลุกกับเรื่องเก้าวัดค่ะ
การที่เราสามคนเดินทางมาด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
ผลงานภาพยนตร์ของนุ่นศิรพันธ์ในปี 2555 นี้ก็คือภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณมีความสุขและได้สัมผัสกับความรักในเรื่องโฮมความรักความสุขความทรงจำ
เขาไม่แต่งกับเฮียแล้ว เฮียไม่เข้าใจอ่ะ
ร่างอยู่ที่ไหน จะไปหาว่าที่จะได้มันมา
และนอกจากนี้ค่ะเธอก็ยังมีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่องและแสดงร่วมกับนักแสดงมากหน้าหลายตาอาทิละครเรื่องนางสาวเย็นฤดี หน้ากากดอกซ่อนกลิ่น ซิทคอมแฟคทอรี่ที่รัก คุณชายติดหรูคุณหนูติดดิน บทอังกาบในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ตำนานสมเด็จพระนเรศวร ละครเรื่องสองผู้ยิ่งใหญ่ และบทผีอีแพงกับละครเรื่องล่าสุดเรื่องบ่วง และในช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาเกาะติดภารกิจของสาวนุ่นศิรพันธ์กันค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ